สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถม ศึกษาปีที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรัก สำหรับช่วงณเวลานี้นะครับก็จะเป็นการ เรียนว่ายน้ำขั้นพื้นฐานก็คือท่าฟรีสไตล์ นะ วันนี้ก็จะให้นะครับอันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ ในเกี่ยวเรื่องของการเรียนในห้อง นะครับการเรียนซัมเมอร์ คลิปนะครับก็จะรวมรวมกัน นะครับบางคนก็มาทดลองเรียนก่อนนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่มีการสมัครเรียนครั้งสองครั้งบางคนก็ไม่พร้อมที่จะเรียนเนื่องจาก ติดภารกิจต่างๆก็ถอนตัวออกไปก็จำนวนมาก นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันแรกก็เยอะหน่อยนะครับ ฉะนั้นนักเรียนก็ในช่วงวันแรกนะครับก็จะมีการ ปรับตัวก็คือให้เด็กนอนลักษณะ นอนคว่ำเตะเท้านะครับนี่อันนี้ก็ตัวอย่าง ในห้องเรียนชั้นป สอง นะครับก็มีการเตะเท้าเพื่ออบอุ่นร่างกาย นะ มีน้องพีมมีน้องพิวรินนะครับ แล้วก็มีน้อง อของ น้องเพนนะครับนี่ที่เห็น ส่วนคนอื่นก็ยังจำไม่ได้นะครับ นั่นก็ลองดูนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็จะมีการนอนคว่ำเพราะนั้น นักเรียนถ้าอยู่ที่บ้านนะครับในเรื่องของอ่าไม่ได้มาเรียนต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านตามสถานการณ์การป้องกันต่างๆก็ใช้วิธีนี้นะครับก็มีอ่างเล็กๆอยู่ที่บ้านนะครับที่ทำด้วยพลาสติกหรือกระมังอะไรต่างๆนะครับก็ฝึกตามที่คุณครูได้สอนนะครับไปที่โรงเรียนอันนี้เป็นสระตื้นมากนะครับ เด็กนะครับเด็กเล็กยืนได้ถึงตลอด ตลอดสระเลยนะครับความลึกเพียงแค่เมตรยี่สิบ นะครับสูงสุดก็คือระดับนะครับปากฉะนั้น ในเรื่องของลักษณะการเด็กจมน้ำไม่มีนะครับ อ่าอย่าเข้าใจผิดว่าเด็กตมตกน้ำจมน้ำที่สระว่ายน้ำของเราไม่มีครับเด็กตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ขึ้นไปนะครับความสูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร นะครับหรือ อ่าได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเรื่องการจมน้ำนะครับนั้นเดินได้ตลอด นะครับอาจจะมีการพัดตกลงไปบ้างนะครับเกี่ยวกับมาครั้งแรกไม่เข้าใจ นะครับว่าสระ ลึกอยู่ด้านไหนสระตื้นไหนนะครับก็เหลือเล่นเหมือนปกตินะครับ ข้างบนก็จะมีน้องป หนึ่ง อยู่คนนะครับวิ่งไปมาตรงนั้นก็ยังไม่พร้อมที่จะเรียนก็ให้ไปลงสระอนุบาลก่อนอันนี้ก็เป็นการฝึกการลอยตัวเห็นไหมครับ อันนี้มสุชาติก็ให้มอารินันท์ถ่ายนะครับก็จะเป็นด้านขวางก็จะเห็นมุมแคบนิดนึง นะครับก็ฝึกการลอยตัวในลักษณะนี้ นะครับก็จะให้ทุกคนได้นิ่ง นะครับแล้วก็ได้ฟังได้นิ่งแล้วก็ได้ฟัง ว่าทุกคนต้องนิ่งต้องฟังต้องกอดอก นะครับในช่วงที่มีการสาธิต เด็กก็จะต้องดูตามนะครับและสามารถที่ปล่อยมือได้ไหมครับนี่ อันนี้เด็กยังลอยตัวไม่ได้ยัง ทำอะไรไม่ได้ก็สามารถที่จะลอยน้ำได้ ในลักษณะนี้ถ้าทุกคนมีสมาธิและทำตามครูผู้สอน นะเพราะนั้นเรียนท่านผู้ปกครองต้องเข้าใจด้วยนะครับดังนั้นถ้าท่านผู้ปกครองมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเด็กเรียนว่ายน้ำในชั่วโมง นะครับให้มาปรึกษา กับม.สุชาตินะครับ ที่สระว่ายน้ำโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านครูประจำชั้นนะครับเกี่ยวเรื่องของการ ว่ายน้ำเด็กแกล้งกันเด็ก มีการสำลักน้ำไม่โลไม่ยอมลงเรียนมาปรึกษาได้เลยครับทุกเวลานะครับทุกเวลานะครับที่ห้องพักครูสระว่ายน้ำได้เลย นะครับจะได้เข้าใจ นะประมาณนี้ทำไมลูกถึงกลัวน้ำทำไมลูกเรียนต้องนานแล้วทำไมเตะขาท่าฟรีสไตล์ไม่ได้สักทีนะครับจะได้วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล นะครับก็ต้องกลับขอบคุณท่านผู้ปกครองบางท่านก็มาที่สระว่ายน้ำมาร่วมกับคุณครูผู้สอนก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ นะครับก็ไม่ขอเอ่ยชื่อยกยกตัวอย่างเช่นนะครับก็มี นักเรียนนะครับคนหนึ่งก็นะครับ ร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมมาว่ายน้ำนะครับคุณครูหลายคนก็ช่วยกันจับก็ไม่ยอมจนในที่สุดวันที่สาม ก็มีการทำความเข้าใจ นะครับ ก็เด็กก็สามารถที่จะรักการว่ายน้ำและสามารถเรียนเข้ากับกลุ่มใหญ่ได้ อันนี้ก็มีขั้นตอนเทคนิคของคุณครูนะครับเพราะว่าเด็กนะครับห้องห้องหนึ่ง ก็มีเด็กหลายคนนะครับก็มีครูผู้สอนสองคน ตามที่เห็นนี้ นะครับบางคนก็ อันนี้ก็เป็นช่วงของ เมื่อวอร์มอบอุ่นร่างกายได้แล้วเราก็จะให้เตะขาแบบนี้นะครับให้ไปเองพอไปเองเด็กก็ยังทำไม่ค่อยได้ถ้าอยู่ในมือครูเด็กก็ทำได้อยู่เพราะคุณครูช่วยประคองนี่ อ่าอันนี้คนที่เก่งแล้วนะครับน้องภูรินนะครับ อ่าอันนี้น้องพรีม ใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะครับหรือไม่ใช่อาจจะจำผิดนะครับเพราะใส่หมวกใส่แว่นตาจำไม่ได้ อันนี้นะครับน้องไข่มุกนี่สังเกตว่าน้องไข่มุกลงครั้งแรกนะเก่งขามากนะครับ น้องไข่มุกจะเก่งตัวมากเลย นะครับอันนี้ในชั่วโมงแรกเลยที่ลงนะครับ นะครับเตะอยู่กับที่ในลักษณะนี้เราแก้ปัญหาอย่างไรก็ต้องคุยกับนักเรียนให้ทำตัวตามสบายนะลูกเนี่ยในลักษณะที่ อ่าเราอยู่บนบกกับในน้ำเหมือนเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเนี่ยรู้ว่าเด็กตั้งใจและมีความพยายามก็ไม่สามารถที่จะว่ายได้ เนื่องจากเก่งตัวเก่งกล้ามเนื้อ เพราะนั้นคุณครูก็จะต้องไล่บอกทีละคนละคนนะครับว่าอย่าเก่งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอ่าลองฟังเสียง นะครับเดี๋ยวลอง อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ก็นี่บรรยากาศในสระว่ายน้ำของเรา อันนี้ก็ในห้องเรียนชั้นป สอง นะครับ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เห็นไกลๆนะครับไม่พร้อมที่จะลงผู้ปกครองยังไม่ อนุญาตนะครับให้ลงนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงสิบ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในสระว่ายน้ำของเรามีคลอรีน นะครับได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือคลอรีน หนึ่งจุดห้า สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ นะครับคลอรีนเราใส่ตั้งแต่เช้าตอนนี้ละลายหมดแล้ว นะครับค่าคลอรีนที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ที่ไม่มีอันตรายต่อ เด็กแล้วก็ผิวหนังนะครับค่า พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างก็นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับไม่เป็นกรด มากนักนะครับอันนี้คือค่าเบสคือค่ากลาง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรามาตรวจเช็คทุกเช้า นะครับ เด็กก็จะไม่แสบตานะครับมีการใช้ นะครับแล้วก็จะมีสแลมข้างบนนะครับที่จะให้อากาศถ่ายเทได้โล่งๆนะครับ นะเพราะว่าสระเรานะครับเป็นสระเปิดโอเพนอันนี้หลังจากเรียนได้หนึ่งสัปดาห์ นะครับม.สุชาตินะครับหรือคุณครูก็นำมาเทสนะครับข้างบน นะครับ อันนี้อันนี้คือไม่ใช่อาการที่เด็กจมน้ำนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นการนี่นี่เด็กป หนึ่งครับเท้ายืนถึงหมด เท้ายืนถึงหมดนะครับนั้นในสระพระทัยนะครับ บางคนเข้าใจผิดคุณพ่อคุณแม่หรือคนภายนอกเข้ามาดูโอ้ยเด็กจมน้ำไม่มีนะครับ <laughs> นี่เด็กป หนึ่งยืนถึงนะครับตะกี้เทสให้ดูแล้ว นะครับยืนถึงหมดนะครับระดับปากอันนี้ยังดำน้ำเล่น นะครับไม่ขึ้นนะครับ ก็ ควบคุมกันยากหน่อยนะครับผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจด้วยค่อยๆปรับไปนะครับเพราะเพิ่งขึ้นมาจากอนุบาล อันนี้คนนี้ยังไม่กล้าลงนะครับน่าจะเป็นป สอง นะก็ตัวยังแข็งอยู่ยังเก่งอยู่คุณครูก็ไปฝึกด้านตื้นแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการฝึก ถ้าลูกหมาตกน้ำนะครับถ้าลูกหมาตกน้ำ การว่ายน้ำส่วนใหญ่ก็เลียนแบบจาก ท่าเลียนแบบของสัตว์หมดเลยนะครับคุณครูก็ฝึกบอกว่าให้เป่าปากนะให้ให้พ่นลมออกมานะลูกเป่าลมออกมานะครับก้มหน้าไปปุ๊บนี่ลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ คนนี้ยังไม่ค่อยกล้านะครับทั้งๆที่ตัวเขายืนถึงนะครับ นะครับน้ำเสมอแค่ไหลลองดูนะนะเห็นไหมครับท่านผู้ปกครองลองดูนะครับเด็กเดินได้ นะครับเด็กเดินได้นะครับแต่ไม่ไม่กล้านี่น้องพรีมน้องพรีมนี่การผ่านการเรียนอ่า ว่ายน้ำมาแล้วนะสามารถที่จะได้นะครับอ่ามาดูช่วงตรงนี้สำคัญนะครับดู นะครับอ่านี่เด็กก้มหน้าฟรีตายเด็กกำลังมีการพัฒนาการนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูจะอธิบายให้เข้าใจว่านั้นเป็นอย่างไรนี่เยี่ยม เก่งนะครับเนี่ยเด็กในลักษณะนี้ไม่ใช่การจมน้ำนะครับเป็นการพ่นลมลงไปเนี่ยคุณครูเราที่มาช่วยก็ดูลูกจมน้ำนะจริงๆแล้วไม่ใช่ครับมาสเตอร์ก็จะบอกปล่อยปล่อยนะครับอ่านะครับสบายมากเด็ก อ่าถ้าเปิดคลิปเสียงเด็กบอกสบายมากค่ะเด็กก็มีการดิ่งตัวลงไปเพื่อพ่นลมหายใจนะครับ พอหมดลมหายใจก็ถีบเท้าโผล่ขึ้นมา อันนี้ก็ไข่มุกนะครับ ก้มหน้าเตะเท้าไปปุ๊บแน่นี่นี่ ตอนนี้นะครับคุณครูผู้สอนยังไม่ให้ยกหัวขึ้นมา อ่าคนนู้นโดดลงมาละ นี่นะครับเป็นท่าลูกหมาตกน้ำมานะครับนั้นเด็กคนไหนที่ฝึกสระใหญ่ไปแล้วนะครับที่ยังไม่ได้นะครับครูผู้สอนก็บอกอ้าวไปเธอพวกเธอทั้งหมดไปฝึกสระอนุบาลมา ใครบกพร่องตรงไหนไปฝึกมาตอนนี้เป็นด้านลึกสุดของโรงเรียนก็คือเมตรยี่สิบเซน ก้มหน้าพ่นลม นี่ตัวยังแข็งอยู่นะครับยังกลัว นะครับถ้าคุณครูยืนก็น้ำระดับเหนือเอวมานิดเดียวถ้าเด็กนักนักเรียนก็คือแค่ไหล่ ดูคนนี้ทำได้ไหม ก้มหน้าเตะเท้านี่ยังเก่งตัวอยู่ยังกลัวอยู่ นะครับอันนี้คือน้อง อ่านี่ น้องพีมดูตัวนี้ปุ๊บก้มหน้าเตะเท้าไปปุ๊บ อ่าหมุนแขนปุ๊บ หมุนแขนปุ๊บอ่านี่เขาได้แล้วนะ ก้มหน้าลงอันนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ละนี่เก่งเห็นไหมครับถูกต้องตามทักษะตามที่คุณครู นะครับปุ๊บอันนี้เป็นคลิปสดเลยนะครับคลิปสดเลยเดี๋ยวก็จะลงใน YouTube ให้ผู้ปกครองได้ดูย้อนหลังหลายๆรอบในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตในการนะครับลงไม่ใช่ไปกดน้ำเด็กนะผู้ปกครองอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวดูแล้วคุณปู่คุณย่าดูแล้วจะตกใจเพราะเด็กฝึกน้ำตื้นมาแล้วให้เป่าลมออกที่ปาก ไม่ใช่ว่าดูแล้วคุณครูสานี้จะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ปุ๊บก็ทำไมครับจับเด็กกดน้ำไม่ใช่นะครับ ถ้าใครได้ผ่านการเรียนการสอนนะครับคุณครูมีใบได้รับอนุญาตนะครับเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนคุณครูได้ผ่านนะครับในการฝึกว่ายน้ำกีฬาเยาวชนมาแล้วเพราะนั้นให้ผู้ปกครองได้มีความเชื่อมั่นและไว้ใจในการเรียนการสอนนะครับกราบขอบคุณและสวัสดีครับ